ไอ้เขาทักทายเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตะกร้อสามสามนะครับ ฝั่งข้างหลังมาเป็นเจ้าแตนเจ้าแซมแล้วก็เจ้าหลงนะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าอาร์ตบ๊อบบี้แล้วก็เจ้าป๊อกนะครับ เอาแตนมงเข้าไปเรียบร้อย เอ้าหม่งไม่ถูกลูกนะครับ ศูนย์ต่อสามนะครับ เปิด แซมยกขึ้นไปเอาแตนมงเข้าไปเอาอาร์ตเปิดเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าป๊อกมงมาเอาแซมเกี่ยวเอายกขึ้นมาเอาแตนมงหยอดเอาเปิด บ๊อบบี้ยกขึ้นมาป๊อกมงเข้ามาเรียบร้อย
เฮ้ยสามสองรอบนี่ป๊อกตัวถ่ายย้อนสั่นแหละเดี๋ยวเขาเองเดี๋ยวเขาเกี่ยวเองเดียว ถ่ายแค่ย้อนป๊อก ป๊อกตัวถ่ายนี่เอาเท้ามันหยอดอย่างเดียว ห้าสี่รอบพี่จอยห้าสี่รอบสองครับสองสองแล้ว พันหกได้ไหมพี่ เอาแปดร้อย
แต้ม สองต่อสาม
สองต่อสามนะครับ อาจเสิร์ฟมาเอ้า เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เอาเอาเอาไม่พันหกไหม
สามสอง เอาแซมเสือไปอาร์ตเปิดหัว บ๊อบบี้ยกขึ้นมา เอาป๊อกบวกมาโอ้ยนะครับ
พี่หลงรอหลังเลยพี่ จอยพันหกเลยไหมพี่จอย ทำไปเก้าพันพันหกเลยพี่ สองพันเลยก็ได้พี่จอย
สองพันสองพันครับ
ราคาไหนราคาไหน ราคาไหน
สี่ไงต่อห้าสี่
เอาให้ผมสี่ร้อย มีมีเอาอีกไหม
สองต่อสาม เอาเปิด เอายกขึ้นไปเอาโดดปักเข้าไปเรียบร้อยนะครับทักทายมาม่ายำยำนะครับทักทายอาจารย์สมบัติกล้าหาญด้วยนะครับแล้วอยู่กันที่บางกะปินะครับ กับตะกร้อชิงเงินรางวัลวันพฤหัสนะครับ
มีไหม มีห้าสี่
สามสอง
ที่สามต่อ
เออเอาไปสองร้อยสองร้อยสองคน
ใครเชียร์ฝั่งไหนก็พิมพ์ส่งกำลังใจให้นักกีฬาได้
เฮ้ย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  เร็ว
สี่ต่อสองค่ะ
เฮ้ย
ป๊อกเปิด
เอาอะไร
ตีมา
เอาไปสองร้อย
เออ
แค่นั้นแหละ
คุณไล่สดบอกผู้ใด
แค่ไหนคะแค่ไหนคะ
ต่อเอาห้าสี่
สกอร์อยู่ที่สองต่อสี่ค่ะใครรับชมอยู่พิมพ์มาให้แอดมิน
เอาเปิด เอายกขึ้นไปเอาโดดโดดปักเข้าให้เรียบร้อย
อีกแล้วเหรอคะ
ทักทาย ปาวัดมิวสิกด้วยนะครับ
อีกแล้วคืออะไร
จากร่มเกล้านะครับ สี่สองนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาอยู่ที่จะป๊อกบ้งเข้าไปเรียบร้อยเนี่ยครับ เจ้าอาร์ตลามินทาบ๊อบบี้โชคชัยสี่ป๊อกลาดพร้าวปาหลังมาแซมศรีนรินหกสิบสี่เจ้าหลงนะครับแล้วก็พม่าแตนนะครับ เอาเปิดหัวแซมยกขึ้นไปเอามงเข้าไปเรียบร้อย เราไลฟ์สดเพื่อความบันเทิงเป็นเกมกีฬานะครับเราอยู่กันที่สนามหมู่บ้านเสนาแปดสิบสี่นะครับ แถวย่านบางกะปิเส้นแฮปปี้แลนด์นะครับ ทักทายเสือใบครับเสือใบเสือใหญ่ใจนักสู้เอา เอามวงมาโอ้โหเกี่ยวไม่ถูกลูกนะครับเจ้าหลง
หลงจริงๆค่ะหลงทางจริง
ไม่ต้องเข้าเลยพี่ยืนหลังอย่างเดียว
ตียาวมาด้านหลังค่ะมารับไม่ได้
สองสี่ เอาเปิด แต้มยกขึ้นไปเอาโดดโดดปักเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ไลค์กดแชร์ นะคะ สี่ต่อสอง
สี่สองนะครับ
ยกมาลูกนี้สวย
เอาเกี่ยวหลังเท้าเอายกขึ้นไป
เจ้าแตนตี
เอาละครับนำไปห้าต่อสองแล้วครับ
แซน แซนอาบน้ำมาบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้อาบมาสามวันแล้ว
เลยอะคะ โอ้โหเจ้าแซนนี่แบบเหนียวมากค่ะทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ
อายุอะไรสี่สิบอะไรถามดูดิ
แซนอายุประมาณ น่าจะไล่ๆกับสถิติ
สี่สิบกว่าแล้วแต่ไม่รู้สี่สิบอะไรเอาหมวงมาเกี่ยวหลังเท้าโอ้เจ้าหลงเกี่ยวหลังเท้า
หลงทำไมไม่เอาแบบอย่างเจ้าแซน
ทักทายมาวินศรีพิคารนะครับ
สามสิบแปด เที่ยงคืนจะจบไหมครับจบแน่นอนค่ะ
อาร์ตเสิร์ฟมา ห้าสองนะครับ เอา เอายังได้อยู่เอามองไป
โอ้ยเจ้าแตนน่าเสียดายนะคะ
โอ้ย แต่ตะกร้อมันปั่น โอ้โดนเยอะมาก
โคราชฝนตกไหมคะ
สองห้านะครับ
มาดิมาดิเร็วเร็วเร็ว
เอาละครับไล่มาเป็นสามห้าแล้วครับ
เจ้าแตนตี
ทักทายเจ้าเต้ยนะครับคุณพ่อเป็นยังไงบ้างเจ้าเต้ย ขอให้หายเร็วๆนะครับ บอกฝากความคิดถึงฝากความคิดถึงพี่พี่เก๋หน่อย ฝากความคิดถึงได้แต่มาไม่ได้
ใครคะ
พี่สาย พี่สายพี่สายยังไง พี่สายสายบุญอ่ะ โอเคนะครับพี่เก๋รับฝากแล้วครับ ทักทายเจ้าหมูนะครับเอกชัยแอดมินหมู เอา ออกนะครับ
ฝนน่าจะ น่าจะปลายฝน
ห้าสามนะครับ เอาเปิด
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ
เอาเกี่ยวหลังเท้าเอายกขึ้นไปเอาแตนมงเข้าไปเอา
เกี่ยวเหมือนกันเอาละค่ะ ตอนนี้เป็นยังไง ตีมาติดไหมยังได้อยู่
เอาเกี่ยว หมอไซหมอไซ โอ้ยถูกใบไม้นะครับคือถ้าถูกใบไม้นี่คือเสียนะครับ
เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมา แน่นนะคู่อ่ะ
ทักทายสมพงษ์ศรีลิมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรพี่เอาไหม
สามห้านะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไป
ตีไปตีโอ้
ดีแล้วแต่ ดีดีดีสวยแล้วเสียหรอก
ค่ะลูกนี้ตีได้ดีมาก
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
ห้าสาม
ๆ
โอ้ยปอกหม่งออกนะครับ
ให้หลงเกี่ยวอะไร
เอาแล้วครับ
ตียาวค่ะไม่เลือก
นับไปแล้วนำไปแล้วด้วยครับหกต่อสาม
รอหลังอย่างเดียว
หกสามนะครับทักทายสำราญช่างไฟด้วยนะครับ
รอเส้นเลยรอเส้นเลยถอยหลังไป
เอาเกี่ยว
อีกแล้ว
เอา โอ้โห เจ็ดสามแล้วครับ
แซน โอ้โหแซนนี่แบบ แน่นจริงๆนะคะ เกี่ยวหลังเท้าได้ดีมากๆค่ะอ่านทางตะกร้อได้ดีด้วยค่ะไปรอ
สนามไหนครับป๋าสนามหมู่บ้านศรีนาแปดสิบสี่บางกะปินะครับ เจ็ดต่อสามนะครับ เอาเกี่ยวเอายก เอาละครับอยู่ที่อาร์ตยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าป๊อกม่วงมาเรียบร้อย
รับชมกันจากไหน
สามต่อเจ็ด
ขออนุญาตบล็อกนะคะ
เอาเปิด เอายก
ให้เล่นการ
ทักทายชีวิตปัตตนังด้วยนะครับ เอาน้ำมาให้หน่อยน้ำมาให้หน่อยน้ำเปล่าอ่ะ
ยกสวยงาม
หลงดี ดีดี ดีดีดีชอบชอบชอบ
เปิดให้แฟนตะกร้อเดินสาย ไม่ไม่ใช่สปอนเซอร์ ถ้าเป็นสปอนเซอร์ขออภัยด้วยนะคะ เอส เค สองห้าห้านี่ใช่ สปอนเซอร์ป่ะ ไม่ใช่โอเคบล็อกไปแล้ว สกอร์อยู่ที่สามต่อเจ็ด แต่เปิด
เอาเปิด เอายกขึ้นมา
โอ้ยเจ้า
เอามงเข้าไปเรียบร้อย
กดไปบล็อกก็สิไม่ได้ลบอะดิ สี่ ดีนะช่วงพักอยู่เกมเดียวใช่ค่ะ
เฮ้ยเปิดเฮ้ยเฮ้ยเปิดดีด้วย
คู่เอกใครครับจะมาคู่เอกก็คู่นี้แหละค่ะ
เปิดดีว่ะ ดีแล้วดียังได้แตะเดี๋ยว
ก็คือวันนี้มานัดเตะกันนะคะที่สนามเสนาแปด
ลงไปก็เปิดเหมือนกันแหละ
ฟ้าแลบแผลบๆแล้ว เจ็ดต่อสามนะครับเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่ยาป๊อกมงมาเอาเปิดโอ้ยนะครับเอายกดันไปเอามงเอา
เข่าเหมือนกันจะบล็อกตี อุ้ยทันไหมจะแตนไม่ทันนะคะ
อะไรดี
หลิวจอยครูเอกของสอง รีบมาเลยรีบมาเลย รีบมาเลยเจ้าหลิว
สามเจ็ดนะครับ
เตะที่ไหน ที่สนามเสนาแปดแปดสิบสี่นะคะ แดนตีติดเกี่ยวบ๊อบบี้ค่ะลูกนี้เจ้าป๊อกตีไปเรียบร้อยค่ะเอาละค่ะแต้มไล่มาแล้วนะคะ
สี่ต่อเจ็ด
ต่อเจ็ดนะคะ บล็อกดีกว่า ถ้าไปบล็อกมันก็มาอีกเนี่ย
เขามีเพื่อน เขามีเพื่อนบอกเพื่อน
ไม่ค่ะถ้าไม่บล็อกมันก็มันก็พิมพ์มากี่ก็ลบไม่ทันไม่ไหว
เอามงออกนะครับโอ้ยนะครับ
ไม่ตกค่ะเจ้ไม่ตกค่ะ
หลบเลยนะ
ไม่ตกนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ
แปดสี่นะครับ เอาเกี่ยว
ติดหลังเท้าอีกแล้วเจ้า
ยกขึ้นไป
แตนทำงานตีไปเรียบร้อยค่ะลูกนี้
โอ้เก้าสี่แล้วครับ
ตัวนี้นะถ้าเกี่ยวหลังเท้านี่ประมาณ
หลังเท้าดีว่ะ
โอ้เยอะมากอ่ะ อ่าแซนแซนอยู่ร้อยเอ็ดใช่ไหมคะรบกวนสอนสจิตพันแปดนะคะว่าวิธีเกี่ยวหลังเท้าเกี่ยวแบบไหนนะคะ ขออภัยนะคะเจ้าโตโต้นะคะ ที่สี่ต่อเก้าค่ะ
สี่เก้านะครับเปิดหัว เอายกขึ้นไป
ลูกนี้ค่อนข้างที่จะหนัก
เอาแตนม่งยอดเอา
เกี่ยวไหมยังได้
ยังอยู่นะครับอยู่ที่เจ้าแซมยกให้เจ้าแตนใหม่อีกรอบหนึ่งเอามงเข้าไปเรียบร้อย
สวัสดีทักทายพี่เสือแว่นด้วยนะคะ
เก้าสี่ครับเอาเสือไป เปิด เอายกขึ้นมาเอาอย่างห่างโอ้นะครับ สิบต่อสี่แล้วครับ
โอ้แต่อากาศมันร้อนนะป๋ามีโอกาสที่จะตกนะคืนนี้นะคะอย่าเพิ่งตกตอนนี้นะคะคืนนี้ตกหนักๆไปเลยนะคะ ก็ขยันกันจังเลยขยันเชิงก็บล็อกนะคะ
เอาแล้วครับเปิด เอายก เอามงมาเกี่ยวอีก
เกี่ยวอีกแล้วเจ้าแตนเจ้าแตน
เอาเจ้าแตนยังได้อยู่ เอามงครับโอ้ย
เจ้าแตนบอกว่าขนมหกค่ะ โอ้โหยกสวยนะคะ แขแล้วคะขอบคุณคุณเฉินมากนะคะ
สี่ต่อสิบนะครับ เอายกขึ้นไปอยู่ที่แตนโมงเอา นะครับ
แซนนี่ยกยกดีทุกอย่างนะคะยกแก้วก็เก่งเหมือนกันนะคะสำหรับเจ้าแซนนะคะ
เอาเปิด เอายกขึ้นไป หนึ่ง สองเอาอยู่ที่แตนมงโอ้นะครับหล่นไปนะครับอยู่ที่เจ้าป๊อก เอามงโอ้ยเจ้าป๊อกมงออก มงเหลี่ยมนะครับว่าคิดว่าจะมงออกทางสายเจ้าแซมนะครับดันออกนอกสนามนะครับโอ้
บางเกินโอ้ บาง บาง
พวกนี้มันก็ขยันจังเลยนะ เออ มาดิอย่างนี้ก็จะบล็อก
เอาเกี่ยวยกเอาเอาเอาแปรไปก่อน
สี่ต่อสิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ด เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป
สวย
เอามงเข้าไปโอ้เรียบร้อย
ไปเจ้า ทั้งภาษาจีนทั้งภาษา
สิบเอ็ดสี่
สวัสดี นกอาสุดหล่อด้วยนะคะ
เปิด ยกขึ้นมา เอามงเปิดหลังเท้า
เท้าอีกแล้วป๋า
เอายก เอามงเข้าไปเรียบร้อย
เจ้าพ่อหลังเท้านะคะ สนามไหนคะเจ๊สนามเสนาแปดสิบสี่จ้า แต้ม สิบเอ็ดตูต่อสี่นะคะ
สิบเอ็ดต่อสี่นะครับ
ยกเจ้าป๊อก
โอ้ยนะครับ ยังอยู่นะครับยังล็อกได้อยู่
สี่ต่อ
สี่ต่อสิบเอ็ดเอาเปิด เอายกขึ้นไป
สวยนะคะ
เอา
เกี่ยวไหมโอ้
สิบเอ็ดสี่
กราบ
เอาเปิด
ไม่ใช่ค่ะ ที่สนามเสนาแปดสิบสี่ค่ะแถวแถว ใกล้ๆแฮปปี้แลนด์ค่ะเส้นแฮปปี้แลนด์นะคะ
แฮปปี้แลนด์เส้นแฮปปี้แลนด์ ช่วงทางโค้งโรงเรียนอะไรนะ
คุณนี่มานะจังเลยนะคะ ขออนุญาตบล็อกนะคะ สิบเอ็ดต่อสี่
สิบเอ็ดต่อสี่นะครับเอาหลวงเสือไปเอาบ๊อบบี้เปิด เอายกขึ้นมา เอาเกี่ยวหลังเท้าอีกแล้วเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าแตนบ้งเข้าไปเรียบร้อย
สิบสองต่อสี่นะคะ
เฮ้ยแทบจะเลยเมื่อก่อนกูเนี่ยเขาขอเลยเขาเกี่ยวอะไร
จริง
เกี่ยวสิบสาม
ยังบทท่านเกม
แซมเดินออกเลย
โอ้มันจะเกินไปแล้วเจ้าเชน
สิบสองต่อสี่เกมไม่เกม
สองต่อสี่ลูกนี้จะป๊อกตี
โอ้ยนะครับลงนะครับยังล็อกได้อยู่นะครับ
สี่ต่อสิบสอง
สี่ต่อสิบสองเอาเปิด
ซ้าย
เอายกขึ้นไปเอาโดดโอ้โหเรียบร้อย
สวัสดีครับแอดสวัสดีครับคุณไทยรัฐนะคะทักทายทุก user นะคะที่แวะผ่านเข้ามาทางช่อง เพจตะกร้อสายเถื่อนนะคะ ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะใครที่ยังไม่ติดตามนะคะ แป๊บเดียวเกมค่ะ
สิบสองต่อสี่
สองต่อสี่
เอาเปิด เอายกขึ้นมา โอ้โหยังไม่เกมนะครับ
ยื้อไว้ได้นะคะ เงินรางวัลยี่สิบสี่พันบาทนอกในก็เยอะเหมือนกันนะคะสำหรับเกมนี้ ยอด ติดหลังเท้าเหมือนกันเจ้าป๊อกตีติดส้นค่ะลูกนี้ติดส้นติดส้น ไป ป๊อกบี้ยกมาโอ้โหล้น เจ้า เรียบร้อยค่ะลูกนี้น่าเสียดายนะคะ ลูกจะได้แต้มก็ล้นนะคะ ไปครั้งที่สามค่ะ สิบสองต่อสี่แม็กไฟ
สิบสองต่อสี่เกมไม่เกม
สี่ต่อสิบสองนะคะ
สี่ต่อสิบสอง
สวยงามลูกนี้ล้น ว้าวเจ้าป๊อกก็คนคืนเหมือนกันค่ะ โอ้โหเจ้าอาเดินหันหลังให้เลยนะคะลูกนี้ คำว่ายก
กำลังกำลังมีกำลังตอบมือแล้ว
สิบสองต่อสี่
เกมหรือไม่เกมนะคะลุงนี่มาลุ้นกันนะคะโอ้แน่นอนเกมไม่นะดูเจ้าป๊อกไม่น่าจะเกมค่ะยังไม่โอ้
อ้าวจบเกมนะครับเจ้าปอกมงไม่ข้ามนะครับ
ย
ฝั่งแซม
โอ้ยโอ้ย
แตนแล้วก็ลงเอาชนะไปนะครับ
อาร์ตอ่ะหลงหลงแซมอ่ะหลงแฟนเตะแก้เลยเตะหน่อย
ตัดคลิป นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเขาน่าจะ
เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แก้นะคะ
สอนสองแค่แล้วสู้ไม่ได้แล้ววันนี้อาร์ตก็มาไม่ดีแต่ก็
สู้ไม่ได้สองสองอ่ะพี่ก็วันนั้นก็แพ้ได้สามแต้มเอง
แพ้วันนั้น
เอาอะไรไปเตะหรอ
ยกยกได้เฉยแต่วันนี้ยกไม่ได้
เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ